แม่แม่มายัง
แม่
แม่หนูมายัง
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
โอ้ย เหนื่อยแล้ว
สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
อืม อืมแกทองเข้าพ่อแล้ว
วันนี้พาน้องทรายทองมาเที่ยวโรงเรียนนะคะแม่จ๋า
อืมอืม ไหนแม่มายัง นวดให้พ่อหน่อยวะเหนื่อยพ่อเหนื่อยนวดให้หน่อยนวดนวดนวดอืมอืมนวด
นวด ไหนนวดยังไงอื้อ
อืมนวดอะไรเอาแต่ดินมาใส่
แม่แม่นั่นแม่ค่ะ
นี่แม่หนูไปไหนแล้ว
อืม
เรียกแม่ได้แม่แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
แม่มาแล้วแม่จะมานวดให้คุณพ่อแล้ว แม่จ๋าแม่จ๋า
อะไรมัน ได้ได้ลูกบสัง
แม่มาแล้วโอ้
ต้องเก็บลูกบสังไว้เยอะ
พ่อเป็นไรเนาะเนาะ พ่อทำไมถึงนอนเนาะ
ๆก็ห่วงพ่อค่ะ
อื ม
อืมแต่คนห่วงพ่อเลย
อืม
อืมอันนี้ก็ห่วงเหมือนกันเห็นพ่อนอน
อืม อืม
ตาซองก็ห่วงพ่อ
อืม
ถามพ่อสิพ่อเป็นอะไรคะ อุ้ยเคาะแล้ว
เอ้ย แม่มาเคาะอะไร
ขอให้พ่อตื่น
เคาะให้ตื่นบ่
<laughs> เคาะน้ำผากกัน <laughs> เคาะน้ำผากพ่อแล้ว
อืม มาแล้วคุณแม่ไปแล้วคุณแม่ไม่ห่วงพ่อแล้ว
เอาเดินเดินแม่จะไปไหน
อืมห่วงแต่ทรายทองม่อน ทองก็ไปแล้ว
แล้วเขาก็ไม่ห่วง
มีคนไปแล้วไม่ห่วงเลย
มันจะไปวนข้างไหม มาเล่นอะไร
ไปไหนแล้วไปยัง
ถามพ่อสิพ่อเป็นอะไรคะพ่อเป็นอะไรเหนื่อย
โอ้ยยางหลายเมื่อยผดทรายทองเลย อืม อืม ให้คุณแม่หนูไปไหนแล้ว
นุ่นแม่
อืม ไม่ได้เอาส้มมาล่อหนูเนาะนี่ล่อคุณแม่เนี่ย
ต้องเอาลูกว่าสังมาล่อ
ไปเลยสิ โอ้ทรายทองไม่ไป
พ่อนั่งสินั่งสินี่ นั่งคุยน้อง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 เห็นพ่อนอนแล้วพ่อ
อืม
สงสัย เป็นห่วงเออ
อืม อืมลุกแล้ว
อ๋อลุกแล้ว
ลุกแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วพ่อตื่นแล้ว
ตื่นแล้วพอตื่นแล้วโอ้ยจะนอนไม่ได้เลยทรายทองมากวนเลยเนี่ย
อืม
ทรายทองจะนอนเอง อืม
<laughs> นะคะแบนนะคะแบน
หนูจะนอนเอง แบตหนูจะหมดแล้ววันนี้ อืม อืมในแนวแซ่บๆมันมีแนวแซ่บๆให้กินนะ อยากกินอะไรแซ่บๆโอ้ แม่ก็ไม่ไป อืม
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 เอาเล่นดินค่ะเล่นดินกับพ่อเออ เล่นดินนะคะ
เออ เออ คุณพ่อจะเป็นโรคปอดแล้ว อืม เออ อืม
อืม
อืม นวด นวดให้โอ้จะนวดนวดแล้วนวดแล้วแม่นวดแล้วนะ ยกขาจะนวดแล้วนะ จะนวดหรือจะทืบเนาะนี่นะ จะนวด อืม แม่จ๋าไปไหนแม่จ๋า
แม่จ้าเดินสำรวจคอกค่ะ
แม่จ๋าหนูไปไหนแม่จ๋า ไปแล้วไปนี้จากพ่อไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้วพากันไปแล้ว
ไปนะพ่อบายบายพ่อ พ่อจ๋าบายบายพ่อจ๋าบายบาย <laughs> เดี๋ยวไม่อยู่กับพ่อแล้วนะ
ไปถูแล้วหาถูเสาแล้ว
เดี๋ยวไปหาเล่นที่เก่านะคะ
ไปเล่นที่เดิมนู้น
ที่เดิมน้องนะคะเนี่ยค่ะ
พอมาตรวจเยี่ยมแล้ว เออ
เดินเดินเร็ว
เด้อเด้อเล่นลุน ลุนนะลุน ลุนลุน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไปแล้วไปแล้ว
จะแวะ จะแวะไปทางนู้นละไปลัดไปเลยลัดเข้าบ้านเลยค่ะ
เออ
เข้าบ้านเลยคุณพ่อก็ไปเดินตรงนู้น ได้อะไรเล่นอีก มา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 คุยกับพ่อดีกว่าเออ เออเออเออได้อะไรเล่น คุยกับพ่อดีกว่า
เข้ารถเข้ารถ
อืมจะเล่นรอรถ อืม
อืม
ยังห่วงยังห่วง
อืม เออ เออ
อืมหนูรักพ่อค่ะหนูรักพ่อค่ะ
อืม
หนูรักพ่อมากๆนะคะ
เออ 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 เออเดี๋ยวนี้หนีไปไหนละ
อยู่ด้วยคนรักพ่อแม่ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ
แม่ได้ที่อยู่แล้ว อ่ะเร็ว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 
ทรายทองมวนมวน
เออเออ
ทรายทองจะอยู่กับพ่อนะคะนั่น หัวลุกเหรอวะ
ตั้มจะได้แห้งเถอะ
อึ๊บเออ
เออ
เออ
เจ็บ
นักมวยนักมวย
เออ
ตึ๊บตึ๊บเออ
เออ
ตึ๊บเออ เก่งแท้เก่งแท้
เป็นยังไง
ไม่ไปไม่ไป
แม่แม่แม่ ไป
เออดูหน้าดำแล้วหน้าดำแล้ว ตึ๊บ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 มา พลังเยอะพลังเยอะ นุ่มโอ้ โอ้ถึงแม่นี่เออเออ โอ้กลัวนักมวย
พยายามเป็นไม่ได้ตี
กลัวนักมวยนักมวยเออ
เดี๋ยวจะไป
นั่นนั่นทะเลาะ ไปทะเลาะกับใบไผ่แล้ว ทะเลาะกับไม้ไผ่แล้ว
ต้นไม้ก่อน
นะคะก็พาน้องออกมาเที่ยวนะคะแม่จ๋ามาเที่ยวโรงเรียนนะคะ ทรายทองมาเที่ยวที่โรงเรียนค่ะ ไม่เอา ชนเบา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  <laughs> เอ้ยทรายทอง สมองสะเทือนหมดแล้วนี่
เออ ช้างพังมาแล้ว
ไปแล้วคิดถึงแม่นะคะ
อืม
ไปหาแม่หนูก่อน เดี๋ยวมาใหม่นะคะแม่จ๋า เล่นต่อนะคะเล่นต่อนะคะ ดูดูค่ะแม่แม่ค่ะ ดูดูค่ะ นั่นนั่นนั่น <laughs> หรือหัวนะคะม้วนแห้ง หนูเล่นอะไรคะลูก นี่ชอบอย่างนี้บ่เล่น ก็มาแดงกัด
ไปเล่นหัวไปเล่นหัว
เล่นหัวไม่ได้หนูหนูไม่ชอบห่วง ชอบชกบอลชกมวย <laughs> ชกกับต้นไม้นะคะ
อืม คนละมุมเลยแกเลย
เล่นค่ะคุณแม่นะคะ คุณแม่ไม่อยู่ใกล้หนูเลย ไปไหนแล้วเนาะไปไหนแล้วเนาะ ไปไหนแล้วคะอ่ะอ่ะอ่ะ ไหนสายทองอยู่ไหน สายทองอยู่ไหน อู้อยู่นี่เองมาหาแม่เหรอเนี่ย อู้ไม่อ้อยตามตั้งไกลว่าไปไหนสายทองไปไหนอู้ไปแล้ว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 ค่ะ ป้ากลับบ้านไปลูกป้าเดินกลับบ้าน พาน้องออกมาเที่ยวนะคะแม่แม่จานเดินเที่ยวสำรวจ
มาเลยแล้วมาเลยมา มาเลยมา
อยู่บ้านก็ร้อนนะคะ
มา
เดินเล่นเดินเล่น
มา
ออกกำลังกายนะคะ
มามาเลยมา
พาน้องออกกำลังกายค่ะ
มาเลยมา มาเลยมา มา
นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะแม่แม่จ๋าก็พาน้องมาเที่ยวนะคะ
มาเลยมา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องทรายทอง
มาเลยมา
Family ด้วยนะคะแม่แม่จ๋า ทรายทองขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ